เสียงกระซิบจากบ่อน้ำโบราณ ในคืนวันโกนน้ำหมู่บ้านอันห่างไกลเด็กหนุ่มนามว่าเพชร ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากบ่อน้ำโบราณ เสียงที่ชวนให้เข้าไปค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำ เรื่องราวการผจญภัยในป่าลึก ความเชื่อ และตำนานพื้นบ้านเริ่มต้นขึ้น คืนวันโกนและเสียงกระซิบ คืนวันโกนแสงจันทร์สาดส่องลงมายังหมู่บ้านหนองน้ำใส ทุกคนต่างวุ่นวายกับการเตรียมตัวรำตัวสำหรับพระใหญ่ที่จะมาถึงในวันรุ่งขึ้น ป้าเมียนกำลังจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนส่วนเด็กๆ ก็ช่วยกันทำความสะอาดลานวัด แต่เพชรกลับรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างบอกไม่ถูก ตั้งแต่ช่วงบ่ายเขาได้ยินเสียงกระซิบแว่วแววมาจากทางบ่อน้ำโบราณท้ายหมู่บ้านเสียงนั้นเสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ก็ทำให้เขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว บ่อน้ำโบราณแห่งนั้นตั้งอยู่ห่างจากบ้านเรือนพอสมควร ว่ากันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่หมู่บ้านมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ แต่ก็มีเรื่องเล่าขานมากมายเกี่ยวกับความความลี้ลับของมันบางคนก็ว่าเคยเห็นเงาประหลาดในบ่อน้ำ บางคนก็ว่าเคยได้ยินเสียงเพลงเศร้าดังมาจากข้างในเพชรไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ จนกระทั่งวันนี้ที่เขาได้ยินเสียงกระซิบด้วยตัวเอง เพชรเพชรเพชร เสียงนั้นเรียกชื่อเขาแผ่วเบา แต่กลับก้องกังวานอยู่หัวใจ เพชรพยายามสะกดความกลัว และตัดสินใจที่จะไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่าเสียงนั้นมาจากไหนกันแน่ เขาบอกป้าเมียนว่าจะไปเดินเล่นสักหน่อย แล้วเดินตรงไปยังบ่อน้ำโบราณด้วยใจที่เต้นระรัว เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้บ่อน้ำมากขึ้น เสียงกระซิบก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะจับใจความได้ เพชรค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ขอบบ่อแสงบ่อ แสงจันทร์ส่องลงไปบ่อน้ำทำให้เห็นเงาตะคุ่มอยู่ด้านล่าง เสียงกระซิบดังขึ้นชัดชัดเจนช่วยด้วยเยอะเพชรขนลุกซู่ รีบก้มลงมองในบ่ออย่างละเอียด แต่ก็เห็นเพียงน้ำที่นิ่งสนิทและเงาสะท้อนของตัวเองเท่านั้น ใคร ใครอยู่ในนั้น เพชรถามออกไป แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา นอกจากเสียงลมที่พัดหวีพัดหวีดวิวผ่านต้นไม้รอบๆบ่อน้ำเพชรเริ่มใจไม่ดี เขาคิดว่าตัวเองอาจจะหูแว่วไปเอง หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่เสียงกระซิบที่ได้ยินก็ยังคงดังก้องอยู่ในหัวทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังโครมมาจากในบ่อน้ำ เพชรตกใจจนแทบจะหงายหลัง เขามองลงไปในบ่ออีกครั้ง คราวนี้เห็นเป็นร่างของผู้หญิงผมยาวสวมชุดไทยโบราณ จมอยู่ในน้ำ เธอเงยหน้าขึ้นมามองเพชรด้วยแววตาที่เศร้าสร้อยและและเอ่ยปากพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาช่วย ช่วยฉันด้วย ฉันถูกขังอยู่ที่นี่มานานแสนนานงเพชรตกตะลึง เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นเรื่องจริงหรือแค่ภาพลวงตา แต่เขารู้สึกสงสารผู้หญิงคนนั้นจับใจ เขาตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเธอให้ได้ ไม่ว่ามันจะต้องแลกมาอะไรก็ตาม การเดินทางสู่ป่าลึก เพชรก้าวเท้าลงบนผืนดินชื้นแฉะ แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านเรือนยอดไม้สูงตระหง่านส่องเป็นลำแสงสีทองอาราม ป่าลึกแห่งนี้เงียบสงัดจนน่าขนลุก มีเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆคล้ายเสียงกระซิบ เพชรเดินทางตามรอยเท้าที่เลือนรางบนพื้นดิน รอยเท้าเหล่านั้นนำเขาไปยังใจกลางป่า ที่ซึ่งบ่อน้ำโบราณซ่อนตัวอยู่ตามคำบอกเล่าของผู้คนในหมู่บ้าน บ่อน้ำแห่งนี้มีเสียงกระซิบแปลกประหลาดดังๆออกมาในยามค่ำคืน เสียงกระซิบที่ว่ากันว่าเป็นเสียงของวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ภายในเพชรเพชรไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา แต่ความอยากรู้อยากเห็นผลักดันให้เขาเดินทางมายังที่แห่งนี้ เขาต้องการพิสูจน์ว่าเสียงกระซิบนั้นเกิดจากอะไรกันแน่ หรือมันเพียงแค่เรื่องเล่าที่ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อหลอกเด็กเทินเท่านั้นระหว่างทาง เขาได้พบกับกระท่อมหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่า บริเวณรอบกระท่อมเต็มไปด้วยสมุนไพรและพืชพันธุ์นานาชนิด เพชรตัดสินใจเข้าไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบ่อน้ำโบราณจากคนที่อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังนี้ เมื่อเข้าไปใกล้ เพชรก็ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่งกำลังนั่งสานตะกร้าอยู่หน้ากระท่อม ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ดวงตากลับเปล่งประกายความรู้ เพชรทักทายเธอด้วยความเคารพ และแนะนำตัวเอง หญิงชราแนะนำตัวเองว่าชื่อ ป้าเมียน เพชรเล่าเรื่องบ่อน้ำโบราณให้ป้าเมียนฟัง และขอคำแนะนำจากเธอป้าเมียนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ บ่อน้ำโบราณแห่งนั้น มันมีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ ป้าเมียนเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงราบเรียบนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกใส่ร้ายว่าทรยศต่อความรัก เธอถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการโยนลงไปในบ่อน้ำแห่งนั้น ก่อนตายเธอได้สาปแช่งผู้ที่ใส่ร้ายเธอวิญญาณของเธอจึงยังควรเวียนอยู่ในบ่อน้ำไม่ไปไหน คอยกระซิบเรียกร้องความยุติธรรม เพชรฟังเรื่องราวของป้าเมียนด้วยความตั้งใจ เขาไม่แน่ใจว่าเรื่องที่ป้าเมียนเล่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่เขาก็รู้สึกได้ถึงความเศร้าและความเจ็บปวดที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงของเธอ แล้วเสียงกระซิบที่ที่ได้ยินกันล่ะครับ เพชรถามเสียงกระซิบนั้นคือเสียงของวิญญาณหญิงสาวป้าเมียนตอบ เธอพยายามจะบอกความจริงให้ทุกคนได้รับรู้ แต่ไม่มีใครฟังเธอเลย มีเพียงคนที่จิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะได้ยินเสียงของเธอ ป้าเมียนเตือนเพชรว่าอย่าประมาทวิญญาณในบ่อน้ำ หากเขาต้องการจะค้นหาความจริง เขาจะต้องระมัดระวังตัวให้มาก ถ้าเจ้าอยากรู้ความจริง เจ้าต้องเตรียมตัวให้พร้อมป้าเมียนกล่าว วิญญาณร้ายอาจจะพยายามหลอกเจ้าให้หลงทาง จงมีสติอยู่เสมอ และอย่าเชื่อในสิ่งที่เจ้าเห็นเพียงอย่างเดียว ป้าเมียนยื่นเครื่องรางเล็กๆ ทำจากไม้ให้เพชร เครื่องรางนี้จะช่วยปกป้องเจ้าจากวิญญาณร้าย เพชรรับเครื่องรางมาด้วยความขอบคุณ เขารู้สึกซาบซึ้งในความหวังดีของป้าเมียน เราได้ในความมืดเออ เพชรก้าวเท้าลงบนผืนดินชื้นแฉะกลิ่นดินและใบไม้ผุพังคุ้งอยู่ในอากาศ ป่าลึกแห่งนี้ดูเหมือนจะไม่มีใครเคยย่างกรายเข้ามามามาก่อน แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาเพียงเล็กน้อย ทำให้บรรยากาศโดยรอบดูมืดครึ้มและน่าขนลุกเพชรเดินทางมาตามมาคำบอกเล่าของป้าเมียน หญิงชราในหมู่บ้านที่เล่าถึงบ่อน้ำโบราณซ่อนลึกอยู่ในป่า บ่อน้ำที่ว่ากันว่ามีเสียงกระซิบของวิญญาณสิงสถิตอยู่ ถ้าอยากได้คำตอบที่ต้องการจงไปที่บ่อน้ำ ฟังเสียงกระซิบของมันและเจ้าจะรู้ป้าจะเมียนเคยกล่าวไว้เพนแบกเป็นหนักอึ้งไว้บนหลัง เดินลัดล้อไปตามต้นไม้ใหญ่ เขาเริ่มหลงทางเสียแล้วเส้นทางที่เคยเห็นเริ่มเลือนรางหายไป เพชรหยุดพักเพื่อสำรวจแผนที่แต่ก็พบว่ามันไร้ประโยชน์ ป่าแห่งนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลาแย่แล้วหลงทางจนได้เพชรพึมพำกับตัวเอง ความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามาความกังวลเริ่มกัดกินจิตจิตใจ เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากรอบทิศทางเสียงกิ่งไม้หักเสียงสัตว์เล็กๆวิ่งผ่านหรืออาจจะเป็นเสียงอื่นที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้น ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบแว่มาตามลมมันเบามากจนแทบไม่ได้ยิน แต่เพชรก็รู้สึกได้ว่ามันกำลังเรียกหาเขา มามาหาเราเสียงนั้นแหบแห้งและเย็นเยียบราวกับมาจากโลกอีกมิติเพชรรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่ก็ตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปอย่างช้าๆเพชรเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขามาถึงลานกว้างแห่งหนึ่ง ใจกลางลานมีบ่อน้ำบ่อโบราณตั้งอยู่ ปากบ่อถูกปกคลุมไปด้วยมอสและตะไคร่น้ำ บรรยากาศรอบบ่อดูวังเวงและน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกเพชรค่อยๆเดินเข้าไปใกล้บ่อ เสียงกระซิบดังขึ้นอย่างชัดเจนเจ้ามาแล้วในที่สุดเจ้าก็มาเพชรก้มลงมองเข้าไปในบ่อ น้ำในบ่อมืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย แต่เขารู้สึกได้ถึงสายตาตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมองมองเขาอยู่จากในความมืด ทันใดนั้นเองเงาทะมึนก็พุ่งออกมาจากบ่อ มันรวดเร็วมากจนเพชรตั้งตัวไม่ทัน เงาดำนั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่บิดเบี้ยวและน่าเกลียดน่ากลัวมันพุ่งเข้าใส่เพชรด้วยความเร็วสูง เพชรรีบหลบหลีกอย่างสุดกำลังแต่ก็ไม่พ้นถูกเงาดำนั้นเฉี่ยวเข้าที่แขนเสื้อผ้าของเขาขาดวิ่น และผิวหนังแสบร้อนราวกับถูกไฟไหม้แกเป็นใครเพชรตะโกนถามแต่เงาดำนั้นไม่ตอบ มันคำรามในลำคอแล้วพุ่งเข้าโจมตีอีกครั้งเพชรรู้ว่าเขาต้องสู้เขาไม่มีทางเลือกอื่น เงาดำนั้นต้องการขัดขวางไม่ให้เขาค้นหาความจริงที่ที่ซ่อนอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้ เพชรจะต้องเอาชนะมันให้ได้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเสียงเสียงกระซิบนั้นต้องการอะไรจากเขา และใครกันที่กำลังเฝ้าคอยเขาอยู่ในความมืดมิด บททดสอบแห่งศรัทธา บทที่หนึ่งบททดสอบแห่งศรัทธาเพชรเด็กหนุ่มผู้มีดวงตาสีน้ำตาลอ่อนและรอยยิ้มที่สดใส เดินทางมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เพื่อตามหาป้าเมียนหญิงชราผู้เป็นที่เคารพรักของเขา ป้าเมียนเป็นผู้ที่คอยอบรมสั่งสอนเพชรมาตั้งแต่เด็กสอนให้เขารู้จักความเมตตาความซื่อสัตย์ และที่สำคัญที่สุดคือศรัทธาอันแรงกล้าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเพชรมาถึงบ้านของป้าเมียน เขาก็พบว่าป้าเมียนกำลังมามองไปยังบ่อน้ำโบราณที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน บ่อน้ำแห่งนี้มีตำนานเล่าขานกันมานาน ว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองหมู่บ้านแต่ในช่วงหลังมานี้บ่อน้ำกลับเงียบสงบผิดปกติ ไม่มีใครได้ยินเสียงกระซิบจากวิญญาณอีกเลยป้าเมียนครับ เกิดอะไรขึ้นหรือครับ เพชรถามด้วยความเป็นห่วงป้าเมียนถอนหายใจเพชรเอ่ย ศรัทธาของผู้คนในหมู่บ้านกำลังอ่อนแอแรง พวกเขาเริ่มหันไปพึ่งพาวัตถุมากกว่ากว่าจิตใจ ทำให้วิญญาณในบ่อน้ำอ่อนแรงลงไปด้วย ป้าเมียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย แล้วเราทำอย่างไรดีครับเพชรถามอย่างกระตือรือร้น เจ้าต้องเป็นผู้ฟื้นฟูศรัทธาของผู้คนในหมู่บ้าน ป้าเมียนกล่าววิญญาณในบ่อน้ำจะมอบบททดสอบให้เจ้า หากเจ้าสามารถผ่านบททดสอบนั้นไปได้ศรัทธาของผู้คนก็จะกลับคืนมาทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากบ่อน้ำเพชรจงพิสูจน์ศรัทธาของเจ้าเพชรรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารู้ว่าการผจญภัยครั้งใหม่เขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เพชรก้มลงมองบ่อน้ำเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากภายในบ่อ มันเป็นพลังงานที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และน่าเกรงขามบททดสอบของเจ้าคือการไขปริศนาสามอย่างเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งปริศนาแรกคือสิ่งใดที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังที่สุด ปริศนาที่สองคือ สิ่งใดที่ให้ได้ทุกสิ่งแต่ไม่มีอะไรและปริศนาสุดท้ายคือสิ่งใดที่ยิ่งให้ยิ่งได้รับเพชรครุ่นคิดอย่างหนัก เขาเดินสำรวจไปรอบๆบ่อน้ำพยายามมองหาเบาะแสที่จะช่วยไขปริศนาเหล่านี้เขาถามผู้คนในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ในที่สุดเพชรก็ตัดสินใจที่จะนั่งสมาธิ เขาหลับตาลงและพยายามทำจิตใจให้สงบเขาคิดถึงคำสอนของป้าเมียนคิดถึงศรัทธาที่เขามีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทันใดนั้นเองความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวของเขาความศรัทธา นั่นคือคำตอบของปริศนาแรกความว่างเปล่าคือคำตอบของปริศนาที่สองและความรักคือคำตอบของปริศนาสุดท้ายเมื่อเพชรเอ่ยคำตอบออกมา เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งถูกต้องแล้วเพชรเพชรเจ้าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเจ้ามีศรัทธาที่เข้มแข็ง จากนั้นบ่อน้ำก็ส่องแสงสีทองออกมาแสงนั้นค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนในหมู่บ้านรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบสุขที่แผ่ซ่านเข้ามาในจิตใจของพวกเขา ศรัทธาของพวกเขาก็คืนมาอีกครั้งเพชรยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เขารู้ว่าเขาได้ทำสำเร็จแล้ว เขาได้ช่วยฟื้นฟูศรัทธาของผู้คนในหมู่บ้าน และทำให้วิญญาณในบ่อน้ำกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ความลับใต้บ่อน้ำเพชรเด็กหนุ่มผู้เติบโตในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา ล่ำลือกันว่าเขามีความกล้าหาญเกินตัว และความอยากรู้อยากเห็นก็ไม่น้อยหน้าใครวันหนึ่ง ป้าเมียนหญิงชราผู้มีใบหน้าเหี่ยวย่นราวเปลือกไม้ เดินเข้ามาหาเพชรด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเพชรเอกบ่อน้ำโบราณท้ายหมู่บ้านนั่น มันมีเสียงกระซิบแปลกๆมาหลายเพลาแล้ว ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้เจ้าพอจะช่วยป้าไปดูหน่อยได้ไหมเพชรไม่ลังเล รีบรับปากป้าเมียนทันทีเขาคว้าไฟฉายเก่าๆที่พ่อเคยใช้ติดมือแล้วเดินไปยังบ่อน้ำโบราณ บ่อน้ำถูกปกคลุมไปด้วยมอสสีเขียวครึ้มและเถาวัลย์เลื้อยพันรอบปากบ่อ บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดวังเวง จนน่าขนลุกเพชรก้มลงมองภายในบ่อความมืดมิดปกคลุมทุกสิ่ง มองไม่เห็นแม้แต่ก้นบ่อเสียงกระซิบแว่วดังขึ้นเบาๆราวกับเสียงลมลอดไรฟัน ลงมาลงมาเพชรขนลุกซู่ แต่ความกล้าหาญก็ผลักดันให้เขาตัดสินใจปีนลงไปยังบ่อน้ำโบราณอย่างระมัดระวัง เมื่อเพชรหย่อนตัวลงไปได้ครึ่งทางอากาศเริ่มเย็นลงอย่างน่าประหลาดราวกับว่าเขาดำดิ่งลงสู่โลกอีกใบ เสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆใกล้เข้ามาทุกทีความความลับความลับรอเจ้าอยู่ในที่สุด เท้าของเพชรก็สัมผัสกับพื้นด้านล่าง มันไม่ใช่พื้นดินธรรมดาแต่เป็นแผ่นหินเย็นเยียบ เพชรส่องไฟฉายรอบไปรอบและต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็นเบื้องหน้าของเขาคือห้องลับขนาดใหญ่ ผนังห้องดับประดาด้วยภาพแกะสลักโบราณที่เล่าเรื่องราวประหลาดพิสดาร มีแท่นบูชาตั้งอยู่ตรงกลางห้อง และบนแท่นบูชานั้นมีหีบไม้เก่าแก่ผุพังวางอยู่เพชรเดินเข้าไปใกล้หีบไม้ด้วยความระมัดระวัง เขาเปิดหีบไม้อย่างช้าๆแสงสว่างจากไฟฉายส่องลงไปในหีบเผยให้เห็นสิ่งของที่อยู่ภายใน มันไม่ใช่ทองคำหรืออัญมณีแต่เป็นกระดูกมนุษย์กระดูกมนุษย์จำนวนมากเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอย่างกึกก้องราวกับมีใครกำลังตะโกนอยู่ข้างหูความลับถูกเปิดเผยแล้ว พวกพวกมันถูกขังอยู่ที่นี่เพชรหันไปรอบๆอย่างหวาดระแวงแต่ไม่เห็นใครเลยเสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่องหมู่บ้านนี้สร้างขึ้นบนความตายพวกมันถูกสังเวยเพื่อความสงบสุขเพชรเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมบ่อน้ำแห่งนี้ถึงมีเสียงกระซิบ และทำไมป้าเมียนถึงบอกว่ามีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นที่แท้ ที่นี่คือสุสานหมู่ของคนที่ถูกสังเวยเพื่อสร้างหมู่บ้านแห่งนี้วิญญาณของพวกเขาไม่เคยไปไหน พวกเขาถูกจองจำอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้ และกำลังเรียกร้องหาความยุติธรรม เพชรตัดสินใจว่าจะต้องบอกเรื่องนี้ให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้ เพื่อให้พวกเขาสามารถทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ถูกจองจำเหล่านี้ และปลดปล่อยพวกเขาให้อิสระ เพชรรีบปีนกลับขึ้นไปบนแผ่นดินด้วยความรวดเร็ว เขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขความผิดพลาดในอดีต การกลับมา เพชรเดินโซเซกลับมาถึงหมู่บ้าน แสงตะวันยามเย็นทาบทาพื้นดินเป็นสีทอง เพชรในสภาพที่อิดโรยเสื้อผ้าขาดวิ่น มองเห็นกระท่อมหลังเล็กของป้าเมียนแต่ไกล ความทรงจำเกี่ยวกับเสียงกระซิบจากบ่อน้ำโบราณยังคงก้องอยู่ในหัว และความจริงที่เขาได้ค้นพบนั้นหนักอึ้งเกินกว่าจะแบกรับไว้คนเดียวเขาไม่แน่ใจว่า ควรจะบอกเรื่องนี้กับใครดี หรือควรเก็บมันไว้เป็นความลับตลอดไป เพชรก้าวเท้าเข้าไปในหมู่บ้าน ผู้คนต่างมองมาที่เขาด้วยสายตาที่หลากหลายทั้งสงสัยดีใจและเป็นห่วงเป็นใย บางคนเข้ามาทักทายด้วยความเป็นห่วง ถามถึงความเป็นไป แต่เพชรกลับทำเพียงแค่พยักหน้าและยิ้มแห้งๆ ให้เท่านั้นเขาไม่สามารถพูดอะไรในตอนนี้ความจริงที่เขาค้นพบมันใหญ่ หลวงเกินไป และเขายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเล่ามันอย่างไร เพชรเดินตรงไปยังกระท่อมของป้าเมียน ป้าเมียนเป็นเหมือนแม่คนที่สองของเขา คอยดูแลและให้คำปรึกษาเขามาตลอด ป้าเมียนเปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าตกใจเมื่อเห็นเพชรในสภาพเช่นนั้น เพชรเกิดอะไรขึ้นกับลูก ป้าเมียนถามด้วยความเป็นห่วง เพชรทรุดตัวลงนั่งกับพื้นน้ำตาคลอเบ้าป้าเมียนผม ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เพชรพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เพชรเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ป้าเมียนฟัง ตั้งแต่การเดินทางเข้าไปในป่า การพบเจอบ่อน้ำโบราณ เสียงกระซิบที่นำพาเขาไปสู่ความจริง อันน่าตกใจป้าเมียนนั่งฟังอย่างตั้งใจ สีหน้าของเธอเปลี่ยนตามเรื่องราวที่เพชรเล่า จากความตกใจกลายเป็นความกังวลใจอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเพชรเล่าจบ ป้าเมียนก็ถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงความจริงมันโหดร้ายเสมอเพชร ป้าเมียนพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสรอย แต่ลูกต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับมัน ผมไม่รู้ครับป้าเมียน เพชรตอบด้วยความสิ้นหวัง ถ้าผมบอกความจริงกับทุกคน พวกเขาจะรับได้ไหม พวกเขาจะเชื่อผมไหม หรือว่าเขาจะมองว่าผมเป็นคนบ้า ป้าเมียนลูบหัวเพชรอย่างอ่อนโยน ลูกต้องเชื่อมั่นในตัวเองเพชร ป้าเมียนพูดให้กำลังใจ ลูกต้องคิดให้รอบคอบ และตัดสินใจในสิ่งที่ลูกคิดว่าถูกต้องที่สุด เพชรเงยหน้ามองป้าเมียนด้วยความขอบคุณ กำลังใจจากป้าเมียนทำให้เขามีกำลังใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อย เขาตัดสินใจว่าจะใช้เวลาไตร่ตรองเรื่องนี้อย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป คืนนั้นเพชรนอนไม่หลับ เขานอนพลิกไปพลิกมาบนเตียงคิดถึงเรื่องราวที่เขาได้พบเจอมาตลอดทั้งวัน เสียงกระซิบจากบ่อน้ำโบราณยังคงดังก้องก้องอยู่ในหัวของเขา เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับความจริงที่เขาค้นพบดี ถ้าเขาบอกความจริงกับทุกคน อาจจะเกิดความวุ่นวายและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหมู่บ้าน แต่ถ้าเขาเก็บความจริงไว้จริงไว้เป็นความลับ เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต เพชรลุกขึ้นจากเตียงเดินออกไปนอกกระท่อม แสงแจงจันทร์ส่องสว่างทำให้เขามองเห็นทิวทัศน์รอบๆ หมู่บ้านอย่างชัดเจน เขามองไปยังบ่อน้ำโบราณที่อยู่ไกลออกไปในป่าลึก เขาคิดถึงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบ่อน้ำนั้น วิญญาณที่มอบความจริงอันน่าตกใจให้กับเขา เพชรตัดสินใจแล้ว เขาจะบอกความจริงกับทุกคน เขาเชื่อว่าถึงแม้ความจริงมันจะโหดร้าย แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะรู้ เขาจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนฟัง และปล่อยพวกเขาตัดสินใจเองว่าจะทำอย่างไรต่อไป เพชรสูดหายใจเข้าลึกๆ และเดินกลับเข้าไปในกระท่อม เขาจะพักผ่อนให้เต็มที่และในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาจะรวบรวมทุกคนในหมู่บ้านและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกเขาฟัง